สวัสดีค่ะ กวางกวิศลานะคะ เป็นคนที่ประจำเดือนไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่อะค่ะ คือบางเดือนก็ ไม่มา ตอนที่มันมาช่วงนั้น คือลักษณะคือมันไม่แดงอะค่ะ แล้วเขาจะมาคือผ้าอนามัยแผ่นเล็กๆอะค่ะ แล้วเขาจะมาแบบเป็นสีน้ำตาล
อืม
ใช่เป็นออกใช่น้ำตาลอ่อนๆแล้ววันเดียวจบ
อืมนี่ไงตามตัวอย่างเลย
ใช่วันเดียวแล้วจบแล้วคือเราก็เลยสงสัยว่ามันเป็นอะไร
จบ
ก็เลยไปหาหมอคุณหมอบอกว่า ฮอร์โมนเพศชายเยอะ
อืม
ฮอร์โมนเพศชายเยอะ
มีวิทยาศาสตร์ใช่
อ่า ใช่ค่ะ
เพราะว่าเหมือนป้อมอ่ะป้อมกินปรับฮอร์โมนตั้งหลายปี
ใช่ แล้วก็จะมีสิว
ฮอร์โมนเพศชาย
พอมีสิวหาหมอสิวหาหมอสิวปุ๊บคือให้ยาแอกโนตินนางก็ยังไม่หายหลายเดือนมากจนคุณหมอแบบเอ๊ะสงสัยว่า คืออาจจะมีถุงน้ำในรังไข่ก็ส่งไปตรวจที่ซาว มดลูกไอตอนแรกก็เราก็คือซาวมดลูกถ้าซาวมดลูกก็คือซาวทางหน้าท้อง เราก็โอเคซาวแต่พอไปนั่งคุยกับคุณหมอนู่นนี่นั่นปุ๊บอ่ะไปเปลี่ยนชุด ตรวจภายใน
ภายใน
เราก็เลยแบบ คือไม่ได้ไปเตรียมตัว
ไม่ได้เตรียมใจ
ไปตรวจภายใน
ไปอ้าขา
ใช่ ก็ตรวจภายในแล้วคุณหมอเขาบอกว่า เขาพอเขาได้ดูเขารู้สึกเหมือนว่ามันมีถุงน้ำเล็กๆแต่เขายังไม่แน่ใจ ให้หนูไปซาวภายในอีก
อืม
นัดไปซาวภายในอีก คุณหมอก็พอซาวภายในคุณหมอก็จะมีกล้องออกมา มันก็จะเป็นเหมือน คล้ายๆไข่มุกอะค่ะมันจะร้อยร้อยร้อยเรียงแล้วคุณหมอบอกว่าพอเรามีประจำเดือนเงี้ยไข่มันไม่ตกพอเราไข่มันไม่ตกเนี่ยมันจะไปค้างอยู่
อืม อืม
พอมันใช่พอมันไปค้างอยู่มันจะเลยทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงที่เราควรจะเป็นอ่ะมันจะกลายไปเป็นฮอร์โมนเพศชาย
อืม
ใช่ ซึ่งเราก็แล้วกวางมีอีกอย่างหนึ่งคือว่าพอเวลากวางเป็นประจำเดือนทุกๆเดือนกวางจะปวดไมเกรนเพราะกวางเป็นไมเกรน
อื ม
ปวดทุกเดือนปวดในกระทั่งที่เรียกว่าคนข้างๆร้องไห้อะ
โอ้โหปวดจนข้างๆปวดแทนด้วยเหรอครับ
ใช่ ใช่
ปวดรุนแรงมาก
แม่ แม่จะชอบพูดว่าเขาขอโทษนะคะเขาชอบพูดว่าไม่ต้องมีแล้วนะลูกผัวอะไร <laughs> เขากลัวบอกว่าจะดูแลเราไม่ได้
โอ
เพราะค่อน้ข้างจะเป็นเยอะพอเราปวดทีคือมันแบบ ใช่ใช่ค่ะก็เลยช่วงที่กวางได้ทาน EXO ค่ะกวางรู้สึกว่าช่วงนั้นอะพอเวลากวางมีประจำเดือนอะกวางไม่ปวดไมเกรน
อืมอืมอืม
มันรู้สึกว่ามันทำให้ดีขึ้นแล้วก็ปวดท้องเมน กวางก็ปวดแบบเขาเรียกว่าปวดช่วงเดือนแรกๆมันช่วงวันแรกๆมันจะหน่วงหน่วงอ่ะใช่มันจะปวดหน่วงมันรู้สึกว่ามันดีขึ้น
อืม
มันรู้สึกมันใช้ชีวิตประจำวันได้มันได้ดีขึ้นนะคะ สีประจำเดือนมันดีขึ้นนะพี่มันแดงขึ้น
อืม
แล้วมันก็มามันไม่ได้มาแบบเหมือนใช่มันมาเยอะขึ้นมันไม่ได้มาน้อยเหมือนตอนแรกอะค่ะ
เอเจลคือผู้นำด้านนวัตกรรมอาหารเสริมแห่งอนาคต ด้วยจุดเด่นในการรับประทานที่ง่าย รสชาติดี ดูดซึมเข้าร่างกายได้อย่างรวดเร็ว พกพาสะดวกในบรรจุภัณฑ์ที่โดดเด่น จนได้รับรางวัลการันตีจากทั่วทุกมุมโลก